ร่างกายของเราก็เปลือง ผ้า เป็นผ้ากาสาวพัส มีผ้ากาสาวพัสอยู่พระพุทธเจ้าและสาวกทุกๆพระองค์ทั้งครองกันทั้งนั้น จะเป็นทุกกี่เราไม่ได้พูดนะว่าล้าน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 เนี่ยมากกว่านั้น พระพุทธเจ้า มาตรัสรู้ใน โลกนี้นะ ถ้าตรัสแล้วสมมติว่าอย่างวันนี้ตรัสพระองค์หนึ่งวันพรุ่งนี้สองพระองค์หนึ่งมันก็เป็นสองแล้ว แล้ววันมะรืนตรัสอีกองค์หนึ่งก็เป็นสามถึงจะช้าก็มาอยู่อย่างนั้นเรื่อยมาตามระยะระยะแล้วว่านานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ว่า นับไม่ได้ ยิ่งพระสาวกของท่าน ก็พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งมีพระสาวกเท่าไหร่นั่นมากขนาดไหน มาเรื่อยเรื่อย นี่ท่านเหล่านี้เป็นผู้พ้นแล้วโดยประการทั้งปวงนั่นหมายถึงว่าพ้นแล้ว พ้นจากสิ่งจองจำ ใต้นี้ เป็นเรื่องของสมมุติ อันนี้เรื่องของวิมุตติพ้นไปหมด คือไม่มีอะไรข้อเกี่ยวข้องแล้ว ผลอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีเลย อรหันต์ว่านิพพานเที่ยง ก็ที่ทำให้แปรสภาพอยู่เสมอก็คือสมมุติได้แก่กิเลสสิ่งนั้น มันทำให้แปร เมื่ออันนั้นหมดแล้วก็ไม่มีอะไรเลย เพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ห่วงหน้าห่วงหลังเรื่องการเป็นการตายอะไรไม่มี เป็นอารมณ์ ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนท่านไม่เคย คือท่านพออยู่หัวใจแล้วเรียบร้อยทุกอย่างอยู่นั้นหมด ไม่หิวไม่โหยว่าจะไปคิดเพื่ออันนั้นเพื่ออันนี้ห่วงนั้นห่วงนี้ไม่มีอะไรบกพร่องคือไม่คิด เต็มแล้ว ทุกอย่าง ถึงว่าหมดท่านว่าอนาลโยหมดเรื่องความห่วงความใยอะไรไม่มีเหลือแล้ว นั่นที่ว่าท่านว่าไม่เกิดเนี่ย น้องคิดว่าสิท่านว่าทุกครั้งนาทีอาชาตะ ทุกจะมีแต่ผู้ไม่เกิดคือผู้ไม่เกิดประเภทนี้ ไม่เกิดคำว่าเกิดก็คือพร้อมกันกับทุกข์เกิดมาพร้อมกัน เมื่อไม่เกิดเชื้อแห่งความเกิดไม่มีแล้วมันก็ไม่เกิดแล้วก็ไม่มีอะไร เครื่องเป็นเครื่องก่อกวน ก็อย่างนี้ ท่านผู้สิ้นแล้วท่านจึงไม่มีปัญหาอะไรโดยประการทั้งปวงก็เพียงแต่ถ้าสมมติว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็เพียงรับ อะไรเป็น มีความรับผิดชอบตามสัญชาตญาณในร่างกายนี้ เป็นสัญชาตญาณเหมือนกันอันนี้ไม่เปลี่ยน ความรับผิดชอบในส่วนร่างกายปุถุชนเราก็มีสัญชาตญาณที่เป็นความรับผิดชอบนะแต่ของปุถุชนเรามันยึดด้วย อุปทานมีในนี้เต็มหมด ทุกสัตว์ทุกส่วนแต่ท่านไม่มีทั้งหมด สัญชาตญาณแห่งความรับผิดชอบในส่วนร่างกายนี่เหมือนกัน เราจะเห็นได้ยังเอาเดินไปเลยสิเดินไปลื่นลองดูสิ ระหว่างปุถุชนกับพระอรหันต์ลื่นนั่นน่ะจะช่วยตัวเองเหมือนกันหมด ไม่ควรล้มไม่ยอมให้ล้มง่ายๆนั่นคือสัญชาตญาณลื่นมันต้องพลิกตัว ไม่พอล้มไม่ให้ล้มถึงวิสัยเราถึงจะล้มไม่ใช่ว่าลื่นแล้วก็ปล่อย ไม่มีอย่างนั้นเพราะสัญชาตญาณนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงรับผิดชอบเป็นแต่เพียงต่างกันแต่ว่าอุปาทาน ที่มันครอบอยู่ยึดมั่นถือมั่นของท่านไม่มีเท่านั้นเอง เนี่ยต่างกันเท่านั้น เพราะขันธ์มันเป็นเครื่องใช้ เวลาตาย ท่านจะไม่ห่วงอะไร มันเป็นอยู่ในจิตนะไม่ใช่ตั้งท่าตั้งทางน่าจะห่วงหรือจะไม่ห่วงนะมันเป็นหลักธรรมชาติอันนี้ก็เป็นอัฐานะให้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ เมื่อถึงขั้นอัฐานะขั้นนี้แล้วเป็นอื่นไปไม่ได้เป็นหลักธรรมชาติ เป็นเรื่องว่าตายเลยองค์ท่านเองท่านไม่ได้มีความสำคัญว่าท่านจะตายนะ พวกเรา สมมตินิยมมีอย่างนี้เมื่อเกิดแล้วก็ต้องบอกว่าตายเวลา ธาตุขันธ์จะระหว่างจิตกับขันธ์จะพลากจากกันนี้เขาเรียกว่าตาย แต่ท่านไม่เป็นอย่างนั้น มันเป็นความจริงล้วนๆไปเสียหมด แล้วคำว่าตายก็ มันก็เลย ไม่เป็นอารมณ์ ความรับผิดชอบอะไรก็มีแต่มันหดตัวเข้าไปแล้ว ก็ ดีดออกมา อันนั้นก็ผ่านไปตามเรื่อง ร่างกายก็ลงตามเรื่องของร่างกายอันนั้นท่านก็เป็นของท่านอยู่อย่างนั้น ท่านไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ในขันธ์ที่ท่านก็ไม่เปลี่ยน ออกจากขันธ์ไปแล้วก็คือธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ได้ห่วงหน้าห่วงหลังเพราะท่านเต็มแล้ว เต็มอยู่ในหัวใจพอทุกอย่าง ถึงได้ว่าอะไรไม่มีความเลิศเท่ายิ่งกว่าคำว่าพอ อะไรก็ตามมาแล้วพอพอเท่านั้น พอนี่ชนะหมดคือไม่เอาพอแล้วทุกอย่างพอแล้วเหมือนน้ำเต็มแก้ว เอาน้ำที่เรามาเทใส่มันก็พอคือมันก็ล้นออกแล้ว เนี่ยจิตตรงนั้นคือพอไปแล้ว แล้วก็ทุกอย่างก็ เป็นปกติจิตไม่คึกไม่ขนองไม่ไปยึดนั่นยึดนี่สำคัญนั่นสำคัญ นี่ก็ความพอเต็มหัวใจ อยู่ก็พอ ออกจากร่างที่เป็นสมมุตินี้แล้ว จากความรับผิดชอบก็พอพอนะ นั่นแหละพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านจึงได้มาเป็นสรณะของพวกเรา ถ้าเหมือนเราท่านนี่ก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกกันนะท่านแปลกตรงนั้นเองพระพุทธเจ้าพระสาวก ทำท่านที่สอนนี่สอนตั้งแต่พื้นแห่ง บุญแห่งกุศลแห่งความสุขเรื่อยเรื่อยความสุขเหล่านี้เจ้าของพยายามหนุนอยู่เสมอเหมือนกับว่ารดน้ำพรวนดินได้แก่เราบำเพ็ญอยู่เสมอแล้วค่อยหนุนขึ้นหนุนขึ้นหนุนขึ้นหนุนไปหาจุดนั้นแหละ หนุนไปเรื่อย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  จนกระทั่งพ้น แล้วเครื่องหนุนนี่ก็เป็นสมมุติบุญก็ดีบาปก็ดีเป็นสมมุติ แต่บุญเป็นฝ่ายดีที่หนุนให้พ้นทุกข์กิเลสเป็นฝ่ายต่ำกดลง มันต่างกันเท่านั้นแหละ ทางนี้หนุนขึ้นพอถึงที่แล้วเหมือนบันไดเรา ส่ง ตามขึ้นตามบันไดพอถึงที่แล้วบันไดกับเราก็หมดปัญหาไป เรื่องบุญเรื่องกุศลก็เหมือนกัน นี่เราพูดที่กระสรุปลงมาก็ พระพุทธเจ้าพระสาวกท่าน ตรัสรู้และบรรลุธรรมพ้นทุกข์ได้ด้วยกรรมฐานนะ ท่านจึงสอนสำคัญมาก สอนกรรมฐาน เราก็แปลเราก็เป็นมหาแล้ว กรรมฐานะแปลว่าอะไรเนี่ยมันก็เข้าใจแล้ว ที่ตั้งแห่งงาน แปลแล้วนะ กรรมะก็แปลว่างาน ฐานะหรือที่ตั้ง ที่ตั้งแห่งงานคืออะไรท่านก็บอก ให้ตั้งตรงนี้ตรงนี้สติปัฏฐานสี่คือที่ตั้งแห่งงาน อริยสัจสี่คือที่ตั้งแห่งงานที่ทำงาน ในวงอริยสัจสี่นี่หลักเกณฑ์ของ กรรมฐานที่จะสมบูรณ์แบบ ต้องทำงานประเภทนี้ พ้นไปโดยลำดับเห็นอยู่ในหัวใจเจ้าของใครไม่เห็นก็ตามผู้ปฏิบัติต้องเห็น เมื่อปฏิบัติให้ถูกต้องตอนนั้นแล้วต้องรู้ต้องเห็นดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านรู้มาฉันใดนี่ก็เป็นไปฉันนั้นเหมือนกัน เพราะธรรมเป็นแบบเดียวกันกิเลสเป็นแบบเดียวกันกิเลสไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นอย่างอื่น กิเลสคือกิเลสโลภคือโลภโกรธคือโกรธหลงคือหลงธรรมคือธรรมเครื่องแก้กิเลสแก้มาโดยลำดับลำดา แก้ได้ตลอดเพราะฉะนั้นจึงว่าเป็นอากาลิโกทั้งสองอย่าง กิเลสก็เป็นอากาลิโกคิดเมื่อไรให้เป็นกิเลสเป็นทันที คิดเมื่อไรให้เป็นธรรมเป็นทันทีเหมือนกันเพราะว่าอากาลิโกด้วยกัน วันนี้เทศนั้นนะจะไปธุระละพอ มันดิ้นใจบีบหาความสุขไม่ได้มีแต่ความหวังเต็มหัวใจแต่หาความ สมหวังไม่มี เนี่ย กิเลสเข้าถลุงหัวใจดูฟังให้ดีนะ มันเข้าถลุงให้จะมีแต่ความหิวความโหยมีแต่ความอยากเต็มเนื้อเต็มตัวพุ่งไปทางไหนมีแต่ก้อนเอาความหิวเพิ่มเข้ามาอีกไม่ใช่ความอิ่มมานะ ก้อนเข้าไปแล้วเข้ามาความหิวมากกว่าเก่ามากกว่าเก่าเที่ยวไปหา เชื้อฟืนเชื้อไฟเข้ามาเผา นี่ ใจประเภทนี้ใจเป็นทุกข์ ไม่มีความสุขเราอย่าเอาอะไรมาวัดมาตวงอย่าเอาวัตถุต่างๆมาวัดมาตวงหัวใจคนแต่ละคนสัตว์แต่ละรายละราย ถ้าไม่มีคุณธรรมภายในใจแล้วหาจุดที่หมายไม่ได้ไม่ว่าเล็กว่าใหญ่ไม่มี สุขนิดหนึ่งก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ทำความดีให้นำอารมณ์ที่เป็นคุณแก่จิตใจเข้ามาสู่ใจ อย่านำแต่ยาพิษยาภัยอะไรเข้ามาพิษภัยเต็มไปหมดเรื่องอะไรอะไรสำคัญสำคัญส่วนมากมีแต่เป็นพิษเพราะใจชอบอย่างนั้น ไปเสาะแสวงหาอย่างเสาะแสวงหาดูสิ่งนั้นฟังสิ่งนี้ สนใจกับสิ่งนั้นคิดเป็นอารมณ์กับสิ่งนี้ส่วนแล้วมีตั้งแต่ฟืนแต่ไฟ มันก็มาเผาไหม้ดวงใจเพราะดวงใจไม่ฉลาด สิ่งที่มันฉลาดเหนือใจมีอยู่มันก็ฉุดลากของใจเอาเป็นเครื่องมือ แล้วก็มาเผาใจไม่ได้เผากิเลสนะมันเผาใจ กิเลสตัวนี้มาเผาใจ นี่เมื่อ เราจะเห็นความเลิศของพระพุทธเจ้าก็เห็นตรงนี้ ความรู้วิธีปลดปีก วิธีปลดเปลื้องตนเองจนกระทั่งถึงพ้นภัยโดยประการทั้งปวงนี้มีใครไม่มี ในพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้น พอรู้วิธีทั้งเหตุทั้งผลที่ได้รับแล้วก็นำอุบายนั้นมาสอนโลกนะ สอนไปเป็นพื้นๆไป เหมือนกับทุกข์มันมีแต่พื้นๆไปจนกระทั่งถึง มหันตทุกข์มันไปจากพื้นๆของทุกข์เล็กทุกข์เล็กทุกข์น้อยเก็บเล็กผสมน้อยมันก็มากเข้ามากเข้าก็เป็นมหันตทุกข์ได้ ในบุญกุศลก็เหมือนกัน พยายามเก็บเล็กผสมน้อยเข้าไปเข้าไปทีละหยดละหยาดเหมือนฝนตกลงมาเนี่ยโอ่งอ่างกระถางก็เต็มไปเต็มไปเต็มไปสุดท้ายก็เต็มตามแม่น้ำลำคลอง หนุนลงมหาสมุทรเต็ม ท้องมหาสมุทร ออกไปจากฝนตกทีละหยดละหยาดมีบุญกุศลความดีที่ให้เข้าสู่ใจเราก็เหมือนกัน พยายามขวนขวายการทำความดีกับการทำ เพื่ออาชีพของเราซึ่งเป็นส่วนร่างกายนี่ อย่างน้อยให้เสมอกัน คือทำอะไร ถ้าทำความดีก็ให้ทำด้วยความสนใจเหมือนกันอย่าทำสักแต่ว่าทำส่วนมากกิเลสมันจะ เอาความสักแต่ว่าทำมาให้เราทำนะส่วนที่เป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆแล้วเป็นเรื่องของกิเลสเสียทั้งนั้นทั้งนั้นนี่ที่มันน่าทุเรศนะ ถ้าจะทำความดีแล้วเหมือนกับ เป็นของอะไร อะไรที่พิเศษไป คือเศษเดินไปงั้นน่ะลักษณะเป็นอย่างนั้น ถ้าจะทำตามเรื่องของอำนาจของกิเลสเราเอากายนี่แหละเอาร่างกายของเราความต้องการทางร่างกายซึ่งมีความจำเป็นเนี่ยเป็นต้นเหตุกิเลสเอาเนี่ยเป็นต้นเหตุ แล้วก็วุ่นไปหาเรื่องสิ่งเป็นเรื่องของมันทีนี้นะ เอาร่างกายเช่นต้องการสิ่งนั้นต้องการสิ่งนี้ มาเพื่อร่างกายร่างกายแล้วมันก็เครื่องที่แทรกเข้าไปแล้วมันใหญ่กว่าแล้ว เสริมไปเสริมไปคำว่าอยาก กินอยากอยู่อยากหลับอยากนอนเพียงเท่านี้พอ ทำนองไอ้อยากว่าความทะเยอทะยานหามันพอไม่ได้ที่นั่นเป็นความอยากของกิเลสล้วนๆมันนำมาเผาใจเรา ต้องแสวงหามาเยียวยามารักษามันไม่หามาเพียงเท่านี้ที่ มันมาพอกพูนมาจน เลยสุดท้ายว่าจะอิ่มพอไปตามความแสวงหามันเลยกลับกลายเป็นความเดือดร้อนวุ่นวายความหิวความโหยมากขึ้นมากขึ้นเพราะหน้าของกิเลสเข้าทำงานเข้าทำงานไปที่ไหนมันมีแต่กิเลสทำงานที่นั่นนะ แม้แต่จะทำความดีนี่มันก็เข้าแทรกอยู่นั่นแหละเราไม่เห็นจะว่าไง มันทำให้ขี้เกียจขี้คร้านให้ท้อแท้อ่อนแอให้หาเรื่องหาราว มาทับถมอยู่นั่นแหละทับถมความดีของเราให้ทำไม่เป็นเม็ดเป็นหน่วยและไม่ให้ทำ มันมีอยู่ในนั้นแหละดูเอามีหัวใจทุกคนนั่นแหละ ถ้าจะทำความดีความดีเหมือนเป็นของเล็กน้อยไปงั้นน่ะของไม่จำเป็นทำไปงั้นน่ะเหมือนว่าขัดไม่ได้นั่นน่ะ สิ่งที่ไม่ขัดเลยก็คือเรื่องของกิเลสเสียไงนั่นเลยพอใจเลยก็เป็นเรื่องของกิเลสเสียเป็นเรื่องของความเสียหายเจ้าของนั่นแหละ ไปเสียไปเสียงั้นถ้าเป็นสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์แก่เจ้าของมันเป็นถือว่าเป็นของไม่จำเป็นไม่จำเป็นไปเสียงั้น อย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นในหัวใจของเรานะ เพราะงั้นจะทำความดีมันจะไม่เป็นไม่เป็นหน่วยทำอะไรไม่ค่อยจะตั้งอกตั้งใจทำความตั้งใจทำเป็นนั่นเป็นธรรมล้วนๆน่ะนั่นละอันนั้นละคุณเป็นคุณตายแล้วจริงๆอันนั้นสิ่งนั้นมันก็ได้มาเพราะสองแสงสองแสงวิทยาแห่งการทำมีลักษณะอย่างไรผลก็มีลักษณะอย่างนั้นล่ะดูเอานะหัวใจเจ้าของ เพราะฉะนั้นท่านให้ตั้งใจทำ ทำอะไรให้ทำจริงๆท่านบอก ยิ่งทำความดีนี่ให้จริงทุกอย่าง ไม่จริงไม่ได้นะเสียจริงๆเสียเรานั่นแหละจะไปเสียใคร ให้สังเกตดูนะ ที่เทศเหล่านี้มันมีในหัวใจทุกคนไม่ได้ตำหนิใครชมใครล่ะเอาความจริงมาพูด เวลามันยังไม่ได้หลักได้เกณฑ์มันเป็นอย่างนั้นแหละจิตใจเนี่ย ต้องหาความเป็นหลักเป็นเกณฑ์มาทับมาเทียบมาวัดกันที่มันถึงจะรู้ของกันถ้าไม่มีสิ่งเดียวก็ไม่ทราบจะเลือกอะไรก็มีอันเดียวถ้ามีสองอันนี้ดีอันหรืออันไหนดีดู ถ้ามีคู่แล้วมันก็เป็นคู่แข่งกันได้ดู อันไหนดีไม่ดีเราก็เลือก เห็นว่ามีแต่กิเลสล้วนๆธรรมะไม่มีเราจะเลือกอะไร ก็มีแต่กิเลสเต็มตัวเต็มตัวอะไรอะไรก็มันพาหมุนพาเวียนเป็นกังหันไปหมด ทั้งตัวก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกิเลส พอมีธรรมก็แทรกปั๊บอ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้อันนั้นเป็นอย่างนั้นเนี่ย มีน้อยก็เลยเทียบน้อยมีมากเทียบมากมีมากก็เลยยิ่งชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้นสุดท้ายมันก็เห็นเรื่องกันชัดแต่ ส่วนที่เป็นโทษมันเป็นมาจากเมื่อไรเวลามันเห็นชัดแล้ว มันก็ถึงใจถึงใจเห็นคุณก็เหมือนกันเมื่อถึงเห็นเข้าไปก็ถึงใจถึงใจทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราได้ถึงใจแล้วเอาเถอะว่ามีอะไร ล้างไม่ได้ใจดวงนี้นะทะลุหมดเลย ท่านว่ากำลังใจเป็นสำคัญ พาตั้งอกตั้งใจพยายามนะ สิ่งที่มาคอยแบ่งสรรกันส่วนเป็นอย่างน้อยมาบีบบังคับเป็นอย่างมากก็คือกิเลสนั่นแหละ ศาสตร์ทั้งหลายท่านตำหนิติเตียนมาตั้งกี่กัปกี่กัลป์แล้ว เป็นอย่างเดียวกันหมดศาสตร์ทั้งหลายเพราะเห็นโทษของมันอย่างเดียวกัน และเห็นคุณของธรรมก็อย่างเดียวกันอีกเพราะฉะนั้นเวลาท่านเทศนาว่าการแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกท่านจึงสอนแบบเดียวกัน เราก็เมื่อได้รับคำจากท่านมาแล้วก็เอามาพิจารณาเอามาแก้มาไขให้สังเกตดูถ้ามันฝืนตรงไหนนั่นแหละกิเลสอยู่ตรงนั้นถ้าเราจะทำความดีมันฝืนน่ะ ถ้าเป็นธรรมแล้วมันไม่อยากทำอ่ะ มันฝืนน่ะทำอยู่คงที่ฝืนนะ อะไรที่เราไม่อยากทำอย่างนั้นเป็นธรรมอะไรที่อยากทำอันนั้นจะเป็นกิเลสมันเปิดไปแล้วเปิดไปแล้วเราไม่รู้นี่จะว่าไง นู่นตอนที่มันจะรู้มันมี พอรู้แล้วมันรู้หมด มันออกแง่ไหนมุมใดรู้หมด ปิดไม่อยู่เลยเปิดโล่ง เพราะทำละเอียดกว่ากิเลส มันปราบกิเลสได้ เมื่อทำเหนือแล้วนะ มองไปไหนมันก็เห็นหมดนะ พากันตั้งอกตั้งใจนะ ชีวิตจิตใจของเราก็แค่ลมหายใจเราจะไปวัดเอานู่นเท่านั้นปีเท่านี้เดือนตื่นลมตื่นแล้งตื่นแจ้งตื่นมืดมันอะไรกัน มันมืดกับแจ้งมันเกิดมากี่กัปกี่กัลป์แล้วเนี่ยเราตายไปไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้วเราจะมาตื่นลมตื่นแล้งเรื่องมืดเรื่องแจ้งนี่อยู่เหรอ ความดีความชั่วไม่อยู่กับมืดกับแจ้งมันอยู่ที่ตัวของเราถ้าเราสร้างความดีสร้างในที่มืดก็เป็นความดีสร้างในที่แจ้งก็เป็นความดี การทำความชั่วก็เหมือนกันไม่มีที่แจ้งที่เรามันเป็นได้ทุกเวลา ให้เราดูตัวของเราสิความเคลื่อนไหวไปมาจะเป็นผู้นี้แหละเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเพื่อดีเพื่อชั่วก็คือตัวของเราเองจึงต้องได้สังเกตสอดรู้ความเคลื่อนไหวของเราด้วยความรอบคอบ แล้วเราจะปลอดภัย หาความดีก็เป็นความดีจริงๆไม่สักแต่ว่าหาไม่สักแต่ว่าไปไม่สักแต่ว่าทำไปจริงๆทำมีจริงทุกสิ่งทุกอย่างจริงทุกอย่างแล้วก็เป็นผลขึ้นมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วย มาละที่เราจะพึ่งเป็นพึ่งตายได้อันนี้เอง ศาสนาก็มีอยู่อย่างนี้แหละดูเอา ไปหาดูที่คัมภีร์อยู่ในบ้านอดอยากเมื่อไรบ้านไหนก็มีหนังสือธรรมะธรรมโมเต็มไปหมด อยู่ในบ้านในเรือน จะโยนขึ้นหิ้งคืออย่างหนึ่งอย่างหนึ่งดีไม่ดีมาเหยียบย่ำทำลาย เห็นว่าเป็นของไม่จำเป็น เห็นเป็นเศษกระดาษเสียไม่รู้เหยียบไปเหยียบมาก็มี นั่นแหละเรื่องของกิเลสมันเป็นมันไม่รู้ว่าไง ความเจริญความเสื่อมจริงๆมันอยู่ในหัวใจเรา มันไม่อยู่ในคัมภีร์ใบลาน คัมภีร์ใบลานท่านบอกไว้เรื่องมรรคเรื่องผลเรื่องบาปเรื่องบุญบอกไว้อย่างชัดเจนถูกต้องแต่ว่าไม่ทำตามตัวไง แล้วสุดท้ายมันก็มาโดนเราผู้ไม่ทำตามเนี่ยมันไม่ไปโดนคัมภีร์นะ ความดีความชั่วสุขทุกข์คัมภีร์ก็ไม่ได้ตกนรกนะ แต่ไปสวรรค์เราเนี่ยผู้ที่ไปดีไปชั่วที่ตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นจึงให้ปรับตัวเองให้เข้ากับหลักเกณฑ์ที่ท่านสอนไว้ จิตของเรา มันเป็นนิสัยได้ เมื่อเราทำเคยทำไปเคยทำไปไม่ทำมันจะรู้สึกขัดขัดอะไรเลย ต่อคนนั่นถ้าเราเคยทำ เช่นไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนาทำบุญให้ทานเนี่ยวันหนึ่งไม่ทำมันจะรู้สึก ตะกิดตะขวางอยู่ในใจไม่สะดวกเลยนั่นแหละอำนาจของธรรมเริ่มแล้วนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเริ่มแล้วไม่ได้ทำไม่สบาย คือไม่สบายเพื่อจะทำ ถ้าได้ทำแล้วก็สบาย แล้วสบายจริงๆไม่ใช่เป็นเครื่องหลอกเหมือนกิเลสกิเลสแล้วถ้าไม่ได้ทำไม่สบายถ้าทำแล้วทุกข์เนี่ยมันไปงั้นนะถ้าทำแล้วเกิดทุกข์ใหญ่ จำให้ดีนะ นี่ก็ไม่กี่วันนะก็จะกลับแล้ว มานานแล้วเดี๋ยวทางกรุงเทพไล่เรียกกลับไปนี่แหมมันเสียเกียรติเลย ไปอยู่ไหนก็ไม่เคยมีคนไล่มากรุงเทพแล้วถูกไล่กลับอุดรที่โถว่างั้นเลยนะเสียเกียรติก็จึงรีบกลับซะก่อน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รถก็มอบเรียบร้อยแล้วนี่ หัวหน้าใหญ่ก็คือชายปั๊มนะหม่อมราชวงศ์ทองสิริคำแสงกับอะไรชื่อสะอาง นี่เป็นหัวหน้า ซื้อรถคันนี้พี่น้องทั้งหลายก็ลุมกันเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นแข้งเป็นขาอวัยวะขึ้นมา เพราะมันมีโครงอยู่ข้างใน เหมือนอย่างเขาปลูกสร้างอะไรแล้วมีโครงเหล็ก มั่นคงสิ่งน้อยก็ประกอบเขาประกอบเขาประกอบเข้าก็เป็นบ้านเป็นเรือนอันนี้เมื่อมีหัวหน้ามีผู้นำแล้วก็พึบเข้าไปผู้นำเป็นเหมือนกับโครงเหล็กนะ พึบเข้าไปก็เป็นรถเป็นลาขึ้นมานี่ก็จะให้อีกขั้นหนึ่งแล้วนะนี่นะ เงินเหลือไว้เท่าไหร่600,000หรือ600,000เท่าไหร่พันพยายามจะเอาให้ได้รู้จะไปหากวนกันนักหนานะมันได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะที่ทำไงวะหมอก็พร้อมอยู่แล้วพร้อมอยู่แล้วว่างั้นมีแต่พร้อมใครก็เลยพร้อมเราก็เลยปล่อยเลย นี่ก็จะเอาให้อีกคันหนึ่งนั่นนะ เราก็เลยบอกตรงเลยอ๋อเอาคันนี้มาเราจะไปโปะคันนั้นว่ะที่คันหนึ่งยังไม่ได้จ่ายเลยเวลานี้รถตู้มันยังไม่มาส่วนนั้นส่วน นั้นเราจ่ายไปแล้ว กับรถกระบะคันหนึ่งที่ยังไม่จ่ายก็ไม่มากนะน้ำหนักรถ ที่คันไม่จ่ายเลยรถตู้เหมือนกันนี่ก็มีอยู่คันเดียวเรายังบอกว่าเนี่ยอันนี้เอาไปจะไปโปะคันนั้นแหละเราก็วาง มันก็จะพูดให้พี่น้องทั้งหลายทราบเรื่องความจำเป็นของโลกมันโลกอาศัยกัน แล้วเราก็จะพยายามช่วยกันอย่างนี้ตลอดนะ ถ้ามันไม่ตายเมื่อไหร่ก็ช่วยจะกว้างขวางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะผู้มีความจำเป็นมาติดต่อเราก็มากเข้ามากเข้าเพราะอาศัยได้ก็ต้องมาคนเราไม่ว่าใครอาศัยไม่ได้ไปทำไมนะ แม้แต่หลวงตาบัวบิณฑบาตไม่มีใครใส่บาตรไปมันหาอะไร ใช่ป่ะมีใครใส่บาตรไปที่ว่า พอถึงเวลาแล้วจะไปหากินเนี่ยบอกแล้ว ไปเลยอะไรอย่างนั้นเรามีผู้ให้อยู่ใช่ไหมถ้ามีผู้ให้ไปหาอะไร นี่ก็เหมือนกันอาศัยกันได้ก็อย่าอาศัยคนเรา พึ่งคนบุญคนใจกว้างใจขวางใจมีเมตตานั่นแหละใจ เจี๊ยบแค่ <coughs> ใจครับแค่ขีดตันนี่พึ่งไม่ได้นะ เป็นเศรษฐีก็เป็นเถอะพึ่งไม่ได้ ถ้าคนทุกข์คนจนก็ตามแต่น้ำใจกว้างขวางเบิกบานคนนั้นพึ่งได้พึ่งเป็นพึ่งตายพึ่งทรัพย์สมบัติไม่ได้ก็พึ่งกำลังวังชาพึ่งความคิดความเห็นอุบายต่างๆได้เพราะมีแก่ใจต่อกัน ถ้าคนได้หนีทีแนวคน คับแคบกีดกันมันไม่ให้อะไรกับใครนะความคิดความเห็นมันก็กลัวเขาจะ รู้จะ ได้อุบายจากตัวเราเสีย กลัวเขาจะได้ดิบได้ดีนะ มันปิดได้หมดนั่นใช่ว่าความตนีสมบัติเงินทองแล้วก็ยังไม่แล้วตนีความคิดความเห็นความช่วยเหลือด้านต่างๆนี้ปิดไปหมดปิดไปหมดปิดทางเพราะอำนาจความตนี แล้วก็อยู่กับโลกกันแหละคนประเภทนี้ก็ดีเหมือนเราเหมือนท่านนั่นแหละมันมีด้วยกัน เวลามันมีบางคนมันมีเป็นนิสัยเลยก็มีถ้าเป็นนิสัยนั้นแก้ยากนะ ถ้ามีเป็นบางการก็เป็นอีกอย่าง เราอยากให้มันมีพยายามช่วยกัน รถลาก็เหมือนกันเดินไปมันผิดมันเฉียวกันนิดๆหน่อยๆอย่าไปถือสีถือสากันให้อภัยกัน คำให้อภัยกันนี้ คำขอโทษกันนี้เป็นคำที่มีคุณค่ามากเหนือสิ่งใดๆทั้งนั้น ยิ่งกว่าคำว่าอวดว่าเราดีว่าเขาดีเป็นคู่แข่งกันนั่นแหละจะสร้างนรกต่อกันอันนี้ชิบหายมากอย่าเอามาใช้นะวงมนุษย์เรา ให้อภัยกันนั่นดีที่สุดขอโทษควรขอกัน คนเรานี่ขอโทษเหมือนกับน้ำดับไฟไม่ว่าใจเขาใจเรา ลงขอโทษกันแล้วก็เชื่อว่ายอมรับความจริงต่อกันนั่น ถ้ายังไม่เห็นโทษของตัวเองอยู่แล้วนั่นแหละคือความทะนงแล้วจะสู้กันยังไงไฟจะเผากันนั่นอย่างนี้ไม่ใช่ของดีมนุษย์เราทราบด้วยกันทุกคนอยากนำมาใช้ ให้นำมาใช้แต่ของดี ธรรมดาคนอยู่ด้วยกันทำไมมันจะไม่ ผิดไม่พลาดบ้างมันก็ผิดพลาดได้นี่ ทั้งเขาทั้งเรานั่นแหละเขาผิดคราวนั้นเราก็ผิดคราวนี้ให้ต่างคนต่างให้อภัยกันไม่สุดวิสัยในการให้อภัย และขอโทษซึ่งกันและกันนี่เป็นของสำคัญมากให้จำไว้นะคำขอโทษเป็นคำที่มีคุณค่ามากที่สุดไม่มีสิ่งใดเสมอเลยละ ในระหว่างมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันคำขอโทษกันนี่เป็นคำสำคัญ วันนี้เอาเท่านั้นนะเทศมากเทศทุกวันทุกวัน เหนื่อยแล้ว